นี่คือ Puma MagMax NITRO รองเท้านุ่มสาย support บอกเลยว่าต้องครองใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนครับ บอกเลยรองเท้าคู่นี้นุ่มมากเลยครับ อาร์ตไปลองมาแล้วนะ ไปวิ่งกับพี่เดี่ยวมาด้วยที่งานพูม่านะครับ เปิดตัวเลยนะ โฟมนะครับ เป็นโฟม Nitro นะครับ ซึ่งฉีดไนโตรเจนเข้าไปในโฟมนะครับ ให้ความนุ่มความเด้งนะครับ support ด้วย แล้วก็ตอนที่อาร์ตวิ่งเนี่ยรู้สึกว่าตอนวิ่ง pace แบบไม่เร็วมากนะครับ คือมันไม่ได้นุ่มขนาดแบบนุ่มยวบนะครับ ให้ความ firm แล้วก็ตอบสนองได้ดี จะเห็นได้ว่ารูปทรงเนี่ยค่อนข้างเป็นทรงแบบ rocker shape ก็คือส้นเนี่ยก็จะ support นะครับ แล้วก็ปลายเนี่ยก็เรียกได้ว่ารับไปกับเท้านะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันที่ upper นะครับ upper เนี่ยบอกเลยว่าเป็นผ้า Engineer Made นะครับ แล้วก็เสริมด้วย power tape power tape เนี่ยเป็นเทคนิคของ Puma นะครับ ช่วยในการกระชับ แล้วก็ช่วยทำให้นักวิ่งเนี่ยเวลาสวมใส่นะครับ จะรู้สึกกระชับแล้วก็ไปกับเท้าด้วย แล้วก็ทำให้ทรงรองเท้าเนี่ยดีไม่ล้มนะครับ แล้วก็บริเวณลิ้นนะครับ ลิ้นเป็นแบบ 2 ชั้น แต่ว่าลิ้นเนี่ยจะเป็นผ้า knit นะครับ ให้ความยืดกระชับนะครับ ปรับได้ตามรูปแบบของหลังเท้าเลย ต่อมาจุดสุดท้ายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคเฉพาะของทาง Puma เลยนะครับ ที่ชื่อว่า Puma Grip ตัวนี้เป็นพื้นชั้นนอกนะครับ เรียกได้ว่ายึดเกาะได้ดีนะครับ วันนั้นเนี่ยอาร์ตไปวิ่งในสนามลู่นะครับ ที่เป็นปูนเนี่ยก็เรียกได้ว่ายึดเกาะได้ดี มีความทนทานด้วยนะนี่ แล้วก็มีการเซาะร่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยช่วยรีดน้ำนะครับ ยึดเกาะได้ดีแม้ทางเนี่ยจะเปียกก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาทีเดียวสำหรับรองเท้า Puma MagMax NITRO คู่นี้นะครับ เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกคนเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารองเท้าวิ่ง เป็นวิ่งแบบ Daily Run นะครับ Daily Use เอาไว้ใส่ทำงานก็เรียกได้ว่าได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็ทุกความเร็ว เรียกได้ว่าคู่นี้เหมาะมากเลยนะครับ ราคานะครับ Puma MagMax NITRO ตัวนี้จะอยู่ที่ 6,200 บาทเท่านั้นเองครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลย Exclusive เฉพาะที่ Supersports นะครับ ก็จะมีสีดำของผู้ชาย แล้วก็สีนี้ครับของคุณผู้หญิงนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองเข้าไปจับจองได้เลยนะครับที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่านครับ